สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ kayna นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่าน 1-3 กันนะครับ ในเกม 12 หาง จริงๆอ่ะมันต้องเล่นด่าน 1-2 ก่อนอะไรประมาณนี้แต่เคขอข้ามหน่อยนะ
ไหนสร้างยัง
เนื่องจากว่าเคลืมอัดไว้ <laughs> เดี๋ยวเพื่อการสละเดี๋ยวเคไปเริ่มกันเลยนะครับ มาละมาละเคสร้างแล้วโอ
โชคดีนะ
โอภารกิจนี้ซะด้วย เมื่อก่อนโดยพึ่งเนี่ยต่อยทีนี่เกือบตาย นี่เคขอดูนี้ตอนนี้เคอัพอะไรได้บ้างวะ ตอนนี้ก็คือเวลาอัพ stat ตัวละครก็คือเราเน้นอัพแต่ AG อย่างเดียวเลยใช่ไหมโอ
ก็แบ่งไปอินด้วย ให้มันมีมานาไว้สร้างป้อม
ไม่ โอเคอันนี้10เป็นแบบ 10แล้ว
ก็ค่อยลงทีหลังก็ได้
อือฮึ skill นี่ถ้าจะอัพ skill นี่กดอะไรแล้ววะ
F2
โอเค นู่นมาแรงอยู่ฝั่งนู่น มีป้อมนี่โคตรบายอ่ะเยี่ยเมื่อก่อนนั่งเอานั่งปืนใหญ่นั่งไล่ยิงพึ่งอยู่ ภารกิจจบอย่างเร็วเลยสวยโอสวย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันและกดแชร์ kayna ด้วยนะครับ มีเพื่อนพาฟาร์มก็สบายแบบนี้แหละ